สวัสดีค่ะ เอมมี่อายุหนึ่งเดือนเต็มค่ะ หนูกำลังหลับฝันดีค่ะ ในนี้มีไอวี่ ไอวี่เด็กผู้ชายเด็กยี่สิบนิ้วนะคะ ดูนิ้ว นิ้วยี่สิบนิ้ว <laughs> เด็กยี่สิบนิ้ว ไอวี่วีคนนี้เอมมี่หลับอยู่ สวัสดีค่ะ เอาเอาเอางวยหลับเฉยเลย ยี่สิบนิ้วนะคะคนนี้ อ่ะ หลับท่านี้ลูกอ่ะ เอ๊ะดูยี่สิบนิ้ว ทางนี้ก็ห้า นี้ก็ห้า หลับง่ายนะคะ หลับง่ายหลับได้ เป็นเด็กหลับง่ายนะ จับให้เบิ้งเมื่อกี้หลับละจ้ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ YouTube ช่องอดัมฟาร์ม ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาเอาจะกระดึ๊บไปไหนนี่เอาจะกระดึ๊บไปไหนนี่ จะกระดึ๊บไปไหนนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เผื่อได้รายได้เป็นค่าขนมค่ะ สวัสดีค่ะ